ดราม่าสนั่น แพงจนอึ้ง สุดท้ายหนีไม่พ้น โดนทัวร์ลง เปิดมูลค่าชุดหรูชมพู่อารยา ที่ใส่ไปงานแต่งแพทริเซียและโน้ต ผิดพลาดหรือว่าตั้งใจ เป็นอีกหนึ่งซุปตาสาวแถวหน้าของเมืองไทย อย่างชมพู่อารยา แม้จะขึ้นแท่นคุณแม่ลูก3แล้ว แต่ก็ยังสวยเป๊ะไร้ที่ติ ทั้งรูปร่างและหน้าตา มีผลงานในวงการบันเทิงอยู่เรื่อยๆ เรียกได้ว่าความฮอตของแม่ไม่เคยลดน้อยลงเลย และล่าสุดแม่ก็ไปร่วมงานมงคล แสดงความยินดีกับแพทริเซีย กู๊ด แต่งงานกับโน้ตวิเศษ แม่มาในลุคชุดเดรสซีทรูคลุมยาว บอกเลยค่ะว่าสวยเป๊ะหรูหราอลังการ สมกับเป็นซุปตาแฟชั่นนิสต้า ท่ามกลางหลายคนชื่นชม แต่ก็พบว่าชาวเน็ตบางส่วนไม่เห็นด้วยกับลุคนี้ โดยแสดงความคิดเห็นบอกว่า ส่วนตัวว่าไม่เหมาะกับกาลเทศะ เหมือนจะไปแย่งซีนเจ้าสาว กะให้เด่นกว่าเจ้าสาวแบบนั้นเลย เวอร์ ดูฝรั่งใส่ชายผ้าเขาพอดีกับความสูง แต่อันนี้ไปกองกองอยู่ด้านล่างเลย ดูรกๆนะคะ แพทริเซียดูสวยดูสง่าดูแพงมาก ตัดภาพมาที่ชุดมุ้งของชมพู่ หาความงามไม่เจอเลยค่ะสำหรับอีกสิ่งหนึ่งที่ดูสะดุดตาก็คือ กระเป๋าถือสุดเก๋ที่มีรูปทรงมือชู2นิ้ว ประดับด้วยคริสตัลระยิบระยับ สำหรับกระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋าคลัช ราคาอยู่ที่ 6,295 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 220,000 บาทเลยทีเดียว